สวัสดีค่ะ น้องโซเนียนะคะ
น้องดีดี้ค่ะ
น้องจีดี้ทราบไหมคะว่าเจ้าหน้าที่ห้องสมุดหรือว่าบรรณารักษ์ต้องทำอะไรบ้าง
ไม่ทราบเลยค่ะ
น้องโซเนียก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์คนที่ทำงานห้องสมุดหรือว่าเป็นบรรณารักษ์กันนะคะ ว่าเขาทำอะไรบ้างยังไงบ้างอ่ะน้องจีดี้รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ตอนนี้
รู้สึกว่าอยากได้ความรู้เข้าหัวมากเลยค่ะตอนนี้
โอเคค่ะ เหมือนกันค่ะน้องโซเนียก็อยากได้ความรู้เข้าหัวเหมือนกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ได้มีแขกรับเชิญพิเศษ จากงานห้องสมุดโรงเรียนคลองท่อมราษฎร์รังสรรค์ค่ะ
มาให้ความรู้เกี่ยวกับว่าพนักงานห้องสมุดหรือว่าบรรณารักษ์ทำอะไรบ้างในแต่ละวัน
ค่ะพี่ชื่อพี่แอมนะคะปนัดดาศิริปิยธรรมเป็นเจ้าหน้าที่ห้องสมุดโรงเรียนคลองท่อมราษฎร์รังสรรค์ค่ะ
สำหรับคำถามแรกนะคะ ที่อยากจะถามพี่แอมคือ ลักษณะการทำงานของอาชีพที่พี่แอมทำอยู่เป็นอย่างไรคะ
ค่ะก็โดยหลักๆก็คือดูแลภายในห้องสมุดอะค่ะแล้วก็มีบริการยืมคืนหนังสือลงทะเบียนหนังสือแล้วก็จัดหมวดหมู่หนังสือแล้วก็ดูแลนักเรียนภายในห้องสมุดค่ะ
สำหรับคำถามที่สองนะคะ พี่ทำอาชีพนี้มากี่ปีแล้วคะ
ก็พี่อยู่ที่นี่มาประมาณปีกว่าๆปีนิดๆค่ะ
คำถามที่สามนะคะ พี่แอมชอบอะไรในอาชีพนี้แล้วก็มีแรงบันดาลใจยังไงคะ
จริงๆปกติเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสืออะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีความสุขกับการที่ได้อ่านหนังสือแล้วก็รู้สึกว่า การอ่านหนังสือค่ะทำให้เรามีนิสัยรักการอ่านแล้วก็หนังสือเนี่ยทำให้เราได้เข้าใจศาสตร์อื่นได้ง่ายๆค่ะ
ในช่วงคำถามที่สี่เลยนะคะ แล้วอาชีพนี้ต้องเรียนจบด้านอะไรมาคะ
จริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าจริงๆพี่เนี่ยไม่ได้จบในด้านบรรณารักษศาสตร์แต่ว่า สาขาที่พี่เรียนมาเนี่ยจะใกล้ใกล้เคียงกับคณะบรรณารักษศาสตร์ค่ะก็คือสื่อสารมวลชน ถ้า บรรณารักษศาสตร์จบอะไรเนี่ยก็คือจบคณะมนุษยศาสตร์ค่ะอักษรศาสตร์ศิลปศาสตร์สังคมศาสตร์ในสาขาบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศค่ะ
มาในคำถามที่ห้านะคะ ข้อดีและข้อเสียในการประกอบอาชีพนี้มีอะไรบ้างคะ
ถ้าสำหรับข้อดีนะคะคิดว่า เหมือนการได้อยู่กับหนังสือค่ะทำให้เราได้มีความรู้เพิ่มเติมเพราะว่าเราได้อยู่กับคลังหนังสือมากมายอะค่ะแต่ว่าถ้าถามถึงข้อเสียนี่พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะคิดว่าน่าจะไม่มีข้อเสียตรงนี้
แล้ววิธีสมัครงานในงานด้านแบบบรรณารักษ์อย่างนี้ต้องสมัครยังไงคะ
ก็อย่างมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาจะเปิดรับสมัครค่ะในแต่ละหน่วยงานแล้วก็เปิดรับสมัครในสาขาบรรณารักษศาสตร์แล้วก็ไปสมัครสอบแล้วก็พอสอบได้แล้วก็บรรจุเข้าในตำแหน่งบรรณารักษศาสตร์ค่ะ
คำถามถัดไปเลยนะคะ มีคำแนะนำอะไรสำหรับผู้ที่จะประกอบอาชีพนี้บ้างคะ
ก็จริงๆในสาขาบรรณารักษศาสตร์อะค่ะ ในปัจจุบันเนี่ย คนเรียนกันน้อยมากค่ะแต่ว่าความต้องการของตลาดยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องก็เลยคิดว่าอยากให้ทุกคน มา สมัครคณะและก็สาขานี้กันเยอะๆค่ะอยากให้มีคนมาดูแลห้องสมุดกันเยอะ
เราก็เดินทางมาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากจะถามว่าอุปสรรคในการทำงานของพี่แอมมียังไงบ้างคะ
ถ้าถามตัวพี่ตอนนี้พี่ ก็ไม่มีอุปสรรคอะไรในการทำงานนะคะก็ยังรู้สึกสนุกสนานกับการได้อยู่กับหนังสือแล้วก็ได้อยู่กับนักเรียนค่ะ
เดินทางมาถึงคำถามจากทางบ้านแล้วนะคะ โดยทางบ้านถามมาประมาณ 3,000 คำถามค่ะ เราจะเลือกแค่ 3 คำถามค่ะ โอเคค่ะคำถามแรกนะคะ ค่ะ เป็นบรรณารักษ์มีรายได้เพิ่มจากเงินเดือนไหมคะ
ก็ ไม่มีนะคะ
โอเคค่ะ เป็นบรรณารักษ์นะคะไม่ได้เงินเพิ่มจากเงินเดือนเลยค่ะ ค่ะคำถามต่อไปนะคะคำถามที่สอง จัดการยังไงเวลาที่นักเรียนยืมหนังสือแล้วไม่คืนคะ
จริงๆปกติเนี่ยก็ถามว่ามีไหมก็มีนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าคืนช้ากว่ากำหนดอันนี้ก็คือ ในระบบอะค่ะจะมีการปรับ เงินนิดหนึ่งแต่ว่าเราก็ไม่ได้ปรับนะคะอยากให้นักเรียนได้ ค้นคว้าหาความรู้แล้วก็คือยืมไปตอนไหนก็มาคืนตอนไหนก็ได้ไม่ได้ว่ากันค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคำถามสุดท้ายนะคะ รู้สึกยังไงที่ได้ทำอาชีพนี้
รู้สึกยังไงที่ได้ทำอาชีพนี้ ก็ จริงๆก็เหมือนอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าก็เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยตอนสมัยที่ <chuckles> ยังเรียนอยู่นะคะก็ได้มี พอมีเวลาว่างตอนเย็นก็ไปร้านหนังสือแล้วก็พออยู่กับหนังสือแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมีความสุขดีแล้วก็เคยคิดว่าอยากเปิดร้านหนังสือแต่พอเขา มีเปิดตำแหน่งเจ้าหน้าที่ห้องสมุดปุ๊บเราก็รู้สึกว่า เออถึงไม่ได้มีร้านหนังสือก็มาอยู่ในห้องสมุดก็ยังดีค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่แอมมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับผู้ที่สนใจอาชีพนี้ หวังว่าคำแนะนำของพี่แอมจะถ่ายทอดไปสู่คนที่สนใจอาชีพนี้ได้และหวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ทางกลุ่ม เราก็ขอบคุณพี่แอมเลยนะคะ ที่สละเวลามา ให้ความรู้กับพวกเรา
ยินดี
สวัสดีค่ะ ค่ะส่งมาหรือยัง ในแชทนักเรียนชื่ออะไรเอ่ย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการถ่ายคลิปสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ห้องสมุดหรือว่าบรรณารักษ์นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยแก่ผู้ชม นายวิศรุตจันหนูน้องโซเนียขอบคุณค่ะ
นายวัชรพงศ์ทับไทรน้องเพชรขอบคุณค่ะ
นางสาวพิชชาภา ยอดวาฤทธิ์ เคียร์ ขอบคุณค่ะ
นางสาวพรนภา เหลนเพ็ชร น้องหนูนา ขอบคุณค่ะ
นางสาวกีรติกา หลีจิ น้องจีดี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต จนจำว่าฉันเดิมไม่ได้ I am so dependent ทรงพลังดังเฟอร์รารี่ที่ไม่เคยคิดแบรกแบรก
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.